สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้ะ พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่าที่ข้างบ้านยายนะคะ เฮ็ดหยังเด้ยายเนาะ โอ้ เพิ่นได้เตามาเฮ็ดกินอยู่หน้าบ้านเลยเนาะ กินข้าวแล้วบ่หรือแนวใด กำลังจะกินข้าวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เห็นเฮาดอกนะ โอ้ ลิดลิด ออกมาเฮ็ดกินอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เรากินข้าวเป็นตาแซ่บเด้ ขวดน้ำ ป๊าด ขวดใหญ่เนาะ แบบว่าหลานเพิ่นซื้อมาไว้ให้พี่น้อง ก็ซื้อน้ำเป็นแพ็คนี่ แพ็คละ 29 บาทเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ตักข้าว เพิ่นทันได้เห็นเฮาเด้อค่ะ กินของข้าวด้วยเตาหมักฟืนมันก็แซ่บพี่น้องเอ้ย บัดเฮาเมืออยู่ลาวแล้วเพิ่นสิเหงาอีก ประมาณเดือนปลาย เพิ่นทันได้เห็นเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ โทษนะกินเพิ่น ปลา ก็มีน้ำพริก มื้อนี้ก็อากาศก็แดดหน่อย แดดมากเลย โอ้ ก่อนกินข้าวต้องมีน้ำก่อนเนาะ บ้วนปาก <laughs> หากะเห็น จิ จ้า จ้า มาเด้อบาย ค่ะ จ้า เต้ มาเตือนเต้า สิบายเต้า ปลาทอดเรา จ้า เพิ่นชวนเฮากินข้าว โมซิบายจุมเยย แปลว่า มากินข้าวพร้อมยาย หาหยังอีกแล้ว แม่น้องเท็น ถามยายให้หน่อยนะว่าจะได้มุ้งไหม เฮาลืมเลยพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นถามมานะ เดี๋ยวให้เฮามากลับมาจากลาวก่อนเด้อ เนาะ บ่ต้องถามก็ได้จ้ะ คันว่าสิฝากของมาให้ยายน่ะก็ฝากมาตามบ้านเลขที่ที่อยู่เฮาเนาะ ที่อยู่เบอร์โทรของซุมเฮา แล้วก็บอกว่าของยายข้างบ้านเนาะ พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวให้เฮากลับมาจากลาวก่อนเด้อ คันสิซื้อหยังให้ยายก่อนเด้อ อันนี้มันกระเทินแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ย ยายเจ้า พี่น้อง มื้อนั้นที่เฮาเอาต้มไก่มาให้ แล้วก็ย่าเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวมาให้หั้นเด้ ตั้งแต่ปีใหม่พู้น ลาวยังจื่อได้อยู่ เอาจานมาคืน ลาวบ่ยอมเหลียวมา ตุอะเยย มาดูพี่น้อง ลาวยังบ่ได้ลืมได๋ มื้อนั้นเฮาเอาต้มไก่มาให้ลาวเด้ จ้า เอาต้มไก่มาให้ลาว แล้วก็ปีใหม่ย่าแบ่งก๋วยเตี๋ยวมาให้ เตซีเต้า กินไป จ้ะ น้ำพริกปลาเหาะ แปลว่าปลาร้า น้ำพริกปลาร้า ความจำเพิ่นยังดีอยู่พี่น้องเอ้ย แบบว่า ขนาดตั้งแต่ปีใหม่ ถ้วยยังมาคืนเฮา ลาวกินข้าวเป็นตาแซ่บ แล้วจำแพงแฮงจ้า กินไปยาย เคี้ยวไม่ได้ เจ็บเหงือกเปล่า ก็คือเฮาเว้าแหละพี่น้องจ้า คันสิฝากของให้ยายหรือว่าอิหยังก็ได้เนาะ รอให้เฮามาจากลาวก่อน เพราะว่าเฮาสิให้ฝากมื้อนี้มื้ออื่นมันก็สิบ่ทันแล้ว เฮาจวนอยากเมือแล้ว เพราะว่าพาสปอร์ตเฮาก็มาแล้วเนาะ อยากเมือทันงานอันบุญเฮือนบ่าวมีพี่น้องเอ้ย สังฆทานเฮือนบ่าวมีเนาะ ใครรู้ เอ๊ะ โผนนะ เฮ้ บะทากี เอ๊ะ ไปหาเว้าว่าเขาเจ้าขโมยของเพิ่น ลอบๆ หลงๆ ลืมๆ เรือเตาเรามาเฮ็ดกินข้างหน้าข้างบ้านเนาะ พี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ยังต้นหนึ่งเนาะ ไม่จะงันใช่ไหมยาย ไม่จะงันจริงบ่ โอ้ สิแถมน้ำพริกอีกแล้วค่ะ <laughs> แป้งนัวกับอันเหี่ยใส่กระปุก เพิ่นก็เขี่ยลงอีกแล้ว เสียดายของเนาะ เปิดได้บ่ ป๊า แดงขลุพี่น้อง พี่น้องสิกินได้คือเพิ่นบ่ แสบก้นเบิดแล้วเฮาเนาะ หมดจอมากินข้าวกับยายเด้อค่ะ หมดจอมากินข้าวกับยายเด้อ นะ มีการเปิดไฟอีกยาย ซีเตา ซีเตา ซีบายเตา ซีบายแปลว่ากินข้าวนะคะ อันนี้แต่ว่าเตาเพิ่นก็มีอะเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าอยากได้เตาใหม่ไหม เหลือแต่มุ้งนั่นแหละ นี่พี่น้องเอ้ย จั่งใด๋ก็ เดี๋ยวเฮามาจั่งว่ากันเนาะ เฮามาจากลาวก่อน คันว่าจะฝากของให้ยายกะ พี่น้องเอ้ย หาแป้งนัวบ่ เดี๋ยวสิบอกยายเมือก่อน ว่าไปเตียสินเด้อ เนี่ย ยังรอบไปเตียสิบายสินเด้อ ยังรอบเซิน เต ตุอ้อยยายเด้อนี่ บ่วง ถ้วยอะ เอาไว้ให้ยายใช้ค่ะ เต มันยั่วเต เอาไว้ให้ยายใส่ค่ะ ส่ำถ้วยเนาะ มีการสิคืนถ้วยเฮาอีกได้ วันนั้นที่ว่าเพิ่นให้บ่าวหมีฟันฟืนให้เพิ่นเนาะ เฮาก็เลยฟันให้สองสามโดน อาป้อง อาป้อง อาป้องบ้านเขมรเฮาก็เรียกบักหำน่ะ บักหล้าแหละพี่น้องเอ้ย บักหำ บักหำ ฟันฟืนให้ยายแน่ แบบซี้นะ โอ้ย บ้านยายมีตุ๊กแกอีกตินะ อ้าโธ่ เห็นบ่พี่น้อง ตุ๊กแกสองโต อยู่เป็นหมู่ยายเนาะ เฮาละว่าอิหยังซะดอก พี่น้อง สามฮอดนี้ก็สิลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สบายดี